ตอนนี้เราก็เริ่มทำการเดินลงนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทำการเดินลงเดินกลับ ออกเดินทาง เมื่อกี้เกือบหลับนะ แต่กลับมาได้ อ่า นี่ จะเป็นการเดินทางกันนะครับ โอ้โห เหนื่อย โอ้ เราต้องรีบเดินทางก่อนมืดนะครับ ถ้ามืดแล้วจะไปยาก
แม่น
หืม ต้องรีบเดินทางออก
ก่อน
จากป่า
มันจะมีลูกแก้วลงมา เขาก็จะหมุนอยู่นั่น
อ๋อ
นะครับ
เออ เขาบอกว่ามีลูกแก้ว เห็น
แก้วจะหมุนควงอย่างนี้
เห็นยายอุ่นเขาบอกว่ามีคนเห็นมีลูกแก้วออกมาจากถ้ำ
อาจารย์ชาญเล่าให้ฟังว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปทางวัดถ้ำผาป่อง
เนาะ
เดี๋ยวจะให้ไปดูตรง ตรงที่มันเหมือนลูกแก้วหมุน
เขาบอกว่าลูกแก้วนะมันหมุนออกจากถ้ำเขาว่างั้น
เป็นถ้ำผา มันเป็นถ้ำป่องขึ้นมันเป็น
เออ
ลูกแก้วหมุนบนถ้ำป่อง
แล้วผมก็เลยถามว่าเอาแล้วมันไปทางไหนออกมาแล้วเนี่ย
พระอาจารย์แจ๋วท่านก็เลย ไปสร้างพระพุทธรูปมาคุมป่องนั้นไว้
อ๋อ
เขาเรียกว่า
เป็นแสง
ถ้ำพระผาป่อง
เมื่อกี้เดินผ่านมาหอมมากเลย
เออ เป็นแสง
หอมดอกไม้
มันเป็นลูกแก้วสมัยก่อนเพราะว่าลูกแก้วมันเข้ามามัน เข้าเข้าออกออกบนหลังภูเขา สมัยก่อนพระมันเข้ามาบอก
ใช่ไหม
ก้าวแดงก้าวขาแดงซ้ายขวาซ้าย
โอ้ย ไม่ใช่ฝึกนะเนี่ยหน่วยซิลอ่ะ นี่
ลาดตระเวนลาดตระเวน
ลาดตระเวนเหรอโอ้โห พวกป่าไม้เขาก็ทนเหมือนกันเนาะเขาตระเวนอยู่บนเขาอย่างเดียว
อุ้ยฟิตฟิตพวกนี้ฟิต
ฮะ
เขาเดินป่าทุกวัน
เออ เขาทนนะ เขาอยู่แต่ในป่า เดินวันละหลายกิโล
ใช่ท่านนั้นวันนี้อีกนะ คนลุงมาที่ไปทำมา
จะหมดแรง
ขาลงแป๊บเดียวเชื่อผมนะ
โอ้ นี่มันมีขาขึ้นอีกนะเนี่ย โอ้นี่หินก้อนใหญ่เลยนะเนี่ย นี่มันมอสไหมเนี่ยมอส
อืมมอดมอด
มอส
ถ้ามันเดือดร้อนก็แสดงว่าเอามึงร้อนตัวหรือเปล่า
โอ้โอ้
แดงแดง
โอ้ โอ้ปังเลยนะน่ะ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ตอนนั้นน่ะ
ช่วงแรกเลย
ไอ้ที่ผมไปอะไรนะไปหาปลากับเขาอะ อ่ากับพวกแต่ก่อนนี้ที่อยู่ด้วยกันนะ
ต้องไอ้บี้อ่ะ
เออไม่ไปหาปลากับพวก กัปตันพวกอะไรเนี้ยอยู่เขาทางนู้นน่ะแล้วก็มาทาง
อืม
หลังบ้านลุงอ่ะ แล้วผมมาผมก็มานอนเลยผมมาคนเดียวผมก็มานอนเลย
อืม
ตรงหน้าบ้านลุงอ่ะ
หลับเลย
พวกมาถ่ายคลิป เขาได้ไปหลายแสนเลยนะ
เนาะ
เออ เขาได้ไปสามสี่แสนโอ้โห
ดีแล้วเป็นตัวละครนะครับ
เป็นตัวละครเลยเหรอ โอ้ โอ้ โอ้เสียงน้ำไหล โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้อันตรายนะเนี่ย เออ มันไม่ใช่ตกสระนะเนี่ย
กิ่งไม้หลายอยู่ดอก
โอ้ไปรับรับแรงปะทะนะนะ
สมัยเขาเขาเขาอยู่เขาอยู่อย่างนี้แหละ
เขาก็อยู่อย่างนี้เขาไม่ได้ไปไหนเขาไม่ได้เดินตลอดนี่เขาก็พัก
มนุษย์ถ้ำ ได้ดูเคยดูคลิปมนุษย์ถ้ำไหมยอดวิวเป็นล้านเลยนะ
เออ นะ เขาอยู่ในถ้ำ
อืม
เอาแล้วเขากินอะไรอ่ะ
คนไม่เคยเห็นไง เขาก็กินอาหารในป่าเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อืม
ครับอาจจะลงไปนอกพัก
โอ้นี่ปลาหวายเหรอ
เอาเจอป่าหวายแล้ว
ปลาหวายปลาหวายปลา
ฮะ
ปลาหวาย
เจอป่าหวายแล้วสิ
อืม
ตายแล้ว
เฮ้ย ทำไมป่าหวายมันอยู่ที่
เออ
วัดถ้ำผาแอกได้นี่
เนาะ
เอาไหมฮะ
เอา
เอาแล้ว
โอ้
งานนี้
บูชา
ปลาไว้ปลาไว้
เราจะไป
จ้านี่
เราอย่าจะไปแตะต้อง
ปลาไว้ปลาไว้
นี่ป่าหวายป่าหวาย
นะ
อยู่ทางขึ้นก็เห็นแล้วนี่
อ่า รู้สึกว่ามันจะไม่
เยอะเลยใช่ไหม ต้นหวายต้นหวาย
น้ำปลาหวาย
ทางเราเดินขึ้นมา
อ๋อเหรอ
ทางเราเดินขึ้นมา
อ๋อตายแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปดึงโยงเข้าไปหากันนะ
เดี๋ยวแตก
โอ้
โอ้
ระวังป๋าระวัง
ระวังปลาปลาเขาห่วงแต่ปลาด้วยเนี่ย
โอ้ แล้วไอ้พวก ไอ้พวกนี้มันชอบโยงด้วย
ปลาปลาปลาใจเย็นปลาอยู่ในวัดปลา
ฮะ นะ ไม่ได้หรอก ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ผมพามาคารวะหลวงปู่ลิ้น ทีฆปัญโยถ้ำผาแอก ผมไม่ได้พาไปนอกเส้นทาง
ไม่ได้พาไปนอกเส้นทางนะ เออ
เพราะถ้าลุง
ก็เลย
ถ้าลุงขึ้นไลฟ์นะคนนั้นดูเยอะ
ยก
คือดีๆเลย
ยกขโยง
ไลฟ์สักสิบนาที
หกโมงเย็น
เนี่ยไลฟ์อยู่เนี่ยไลฟ์บนถ้ำเนี่ย
โอ้ไลฟ์ไอ้ตรงเนี้ย
เออ
ไลฟ์กับต้นหวาย
อันนี้หวานมากนะพี่โกนี่
ตายแล้ว
หวาน
หวานเลย
เอาผ่านเดินผ่านที่ถ่ายเลย
ผม ผมกินไปแล้วติดปากผมเลยอ่ะ
อะไรที่ลุงบอกวันไหน
ต้น ต้นจะปีนี้ตั้งแต่ อยู่สูง
โอ้โหต้นใหญ่มากเลยนะเนี่ยต้นเนี้ย จำปาใช่ไหม
ปลาจำปีลั่นทม
ลั่นทม
ลีลาวดีก็ว่าไป
โอ้หลายชื่อจัด
ตระกูลเดียวกัน
นี่คือคนเรียก
แต่คนเรียกครับ
แต่ก่อนเนี้ย
ส่วนส่วนใหญ่เขาเรียกต้นลั่นทมมันจะออกดอกสีม่วงเขาเลยเรียกลั่นทม
อ๋อ
แล้วเป็นสีขาวก็จะเรียกจำปีจำปาหรือลีลาวดีไปงั้น
จำปา อ่า
ครับ น่าจะประมาณนั้นนะ
ใช่
แล้วดอกสีขาว
แต่ก่อนนี้ต้นแพงมากนะ
ถ้าดอกสีม่วงเหมือนดอกเขาเรียกดอกลั่นทม
ต้นแพงมาก
นี่จะเป็นดอกสีขาว
เดี๋ยวนี้ราคามันตกไปแล้ว
อันนี้เป็นดอกสีขาว
อ๋อ
ดูต้นเขาดิ เอามาเสียบไว้ปลูกขึ้นหินมันก็ขดลวดลายขึ้นเห็นไหม
อ่า นานมากนะเนี่ยต้นมันนานมากอะ อะไร ไหว้ไหว้ก่อนฮะ อันนี้คล้ายๆ คล้ายๆใบเตยเลยเนี่ย
ไปลามาว่า
ใช่ไหม
อันนั้นน่าจะเป็นเอ่อว่าน
ใช่ ฮะ
ว่านสนต้นว่านสน
อ๋อ
กันเวลาเราข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงแล้วก็ลมฟันแล้วก็มาพันมันก็หายครับ
อ๋อ ใช่ไหม
ครับ ว่านสน
อ่ะ
เขาเรียกต้นสนมั้งว่านสนมั้ง
ต้นสน
ครับว่านสนว่านสน
ว่านสน มันเป็นพืชสมุนไพรทั้งนั้นเลย
ใช่ครับระวังลื่นเด้อ
ฮะ
ใบลั่นทมอยู่เด้อใบ ลีลาวดีเนี่ยระวังเด้อ ทางดี กลันโย เวลามาไหว้
อ่า
ไปเคารพศรัทธาเขาครับได้สิ่งที่เราเคารพศรัทธา
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะ ปวดขาเลย อย่างก็ไป
ไม่ไม่หายป๋า
เหรอ อย่างก็ไปเล่นบอลนะ
พรุ่งนี้เบาเลยละป๋าน่ะ
ฮะ
พรุ่งนี้เบา
เหรอ
ครับไม่รู้สึกเหนื่อยเลยแบบ
อืม
ได้ยืด ครับ
แต่
ร่างกายป๋าจะดีขึ้นดีขึ้น
แต่ก่อน ถือไม้กระเท้านี้ต้องทิ้งไม้กระเท้าเลยนะ
ครับ
นอนอย่างเดียวเลย
ไม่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 ใช่
เนาะ
ถือไม้เท้าวางไม้เท้าก็คือเดินได้ปกติ
เหรอ
อืม โง่เลยเป็นตลอดนะ เดินทุกคนทำคอนเทนต์อยู่
กินน้ำเลยเหรอ น้ำถึงน้ำผิด
เป็นที่แสบ
ตอนนี้ผมก็ไลฟ์ได้แล้วลุง
ไม้ไม้แดงตรงดิ่งเลย
อืม
ป๋า
ฮะ
ไม้แดงแล้วมีตรงดิ่งเลย
โอ้โห สวยนะนี่เนาะ
สามสี่เมตรนี่สวยเลย
นะ สวยเงินนะ อืม แต่ต้นมันยังไม่ใหญ่มากเนาะ
โอ้ถ้าเอาแบบ เปลือยแบบขึ้นเปลือยไปทำเสา รถโน้นสวย
อ่า
ไม้เกิดหินมันแกนเยอะไม้แดงแกนเยอะ
อ่า ที่นี่ ที่นี่ ที่เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยยัง ป่าไม้ยังดีกว่าภูเหล็กไฟอีก
ภูเหล็กไฟ
ตรงนู้นนะไม่ค่อยมีเลย
ภูเหล็กไฟมันมีแต่หินอย่างนี้เขาเรียกหินเหล็กไฟนะ
เออ มัน มันไม่ค่อยมีป่าไม้รกๆแบบนี้ไง
อันนี้ชันนะครับ
มันเป็นอันนี้ป่า
ฮะ
เมื่อก่อนป่ามันก็อุดมสมบูรณ์นี้แหละ
โอ
แต่ทีเนี้ยเขาทำมันยังไง
้
เขาทำไร่นะ
เออไล่สวนผสมเขา
ใช่แล้วทีเนี้ยไฟมันก็เข้าป่าทุกปีทุกปีทีนี้ก้อนหินส่วนใหญ่เป็นก้อนหินมันร้อนต้นไม้งอกไม่ทันไง
อืม เออ โอ้
พอจะงอกหน่อยมันไฟไหม้แล้ว
ไฟมันไหม้ คือต้นเล็กๆเนี่ยไหม้หมดนะ
ใช่ครับ
แต่ต้นใหญ่มันก็พอรอดอยู่
เพราะ พอมันจะกำลังขึ้นหน่อยปีถัดมาไฟไหม้อีกแล้วมันก็เลยโตไม่ทัน
ไหม้ทุกปี
ครับมันก็เลยโตไม่ทันทันที
เออผมไปดูไหม้ทุกปี
ครับ ถ้าเกิดไฟไม่เข้าสักสามปีนี่ ทึบอย่างนี้แหละ
เออ
ภูเขาน่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเมื่อไฟมันจะไหม้ผมเลยไปถามไอ้คนเลี้ยงวัวอยู่ไอ้ตรง หลังบ้านลุงอ่ะ
ครับ
เออเขาบอกว่ามันมีคน
ครับ
เออเอ้าแล้วผมถามว่าไปจุดทำไมวะ
ล่าสัตว์หนึ่ง
เออ
หนึ่งล่าสัตว์
ระวังระวังระวัง
โอ้ ฮะ
ระวังครับค่อยๆมันเลื่อนค่อยๆค่อยๆไป
อ๋อ ไม่ผมจะพักตรงนี้
อย่าพักบ่อยนะ
ฮะ เออแม่ไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ก็อุตส่าห์บอกตลอดว่า
เดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวเป็นไรมาลำบากเลย
เออ ฮะ
อุตส่าห์บอก
ดูทางเนี่ย
ตลอดว่าให้ระวัง
ตาดูพื้นนู่นดีกว่า
ไม่ผมจะพักไง อืม
ไปบนนอกได้รับได้เต็มเต็มเลย
เดี๋ยวลุงพันธุ์ก็ได้แบกไปแล้วนะ
เออ เออ
ล้มล้มหลายครั้งแล้วนะป่าเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรนะฮะ
เออ
ไม่เป็นไรคำอย่างเดียว
อย่ามีอีกครั้งนะ อย่าพักบ่อยนะครับ
ร้ายจริงๆป่าร้ายจริงๆร้ายจริงๆแหมได้ฮาตลอดเลยนะ
อ๋อ นี่ฮะ
โอ
เออมั้นหายเหนื่อย
ใครมาด้วยเนี่ย หายเหนื่อยเลยนะ
หายเหนื่อยเลย
อืมกลายเป็นร้องไห้แทนเนาะ
โอ้ หนักเลย ถึงว่าเลย จ่าเขาอยู่หลังเลยเขาบอกว่าเขาจะระวังหลังให้ไม่เคยได้ระวังผมเลย
เห็นไหมต้นนี้ก็ดูเลยไหม
เออ
เนี่ยไม้แดงเนี่ย
ต้นมันตรงมากนะ
แต่ว่ามันโดนไฟไหม้ข้างล่างเห็นไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ไฟไหม้เปลือกมันหุ้มไม่ทันมันก็ตาย
โอ้ โอ้
ก่อนตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีไม้เปลือยไม้อะไรอยู่แถวเนี้ย
โอ้
แต่มันโดนไฟไหม้นี่นี่เลยแต่ซากเนี่ย
อ๋อ ผมเรียบร้อย
ผมจำได้หมดอะต้นไม้แถวเนี้ยทางขึ้นวัดใช่
เรียบร้อย
ย้อนกลับไปสักสิบปีพอจำได้อยู่
เออ
เพราะตั้งแต่มาเป็นเขยเนี่ยก็ขึ้นมาทุกปี
อ๋อ
มาคารวะองค์ไอ้ หลวงปู่
แล้วมันมีลดน้อยถอยลงไปบ้างมาไม้อะ
ไหนครับ
แถวเนี้ย
มีมีมันก็มันก็บางออกเนี่ยไม่เนี่ยไม้ที่หักมันเนี่ย
ใช่ไหม เออ
เนี่ยมันหักทุกปีไม้ไหม
โอ้ เออ อันเนี้ยไฟไหม้หมดนะนี่เนาะ
ถ้าไม่มีโขดหินเข้าคนนี้อีก
โอ้
แต่ที่มันไหม้มันก็ไหม้เพราะ
พวก
ใบไม้ร่วงมันลาม
เออใบไม้นี่แหละมันไหม้มันเป็นเชื้อเลยล่ะ
ใช่ ถ้าตรงไหนใบไม้มันบางมันก็ไม่ไหม้
อืม